เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft แล้วนะอยู่ไหมครับ เอ่อ One Piece นั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชิชิชิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบ้าเอ้ย เกือบตายนะครับก็ part ที่แล้วเนาะที่เราอยู่ที่ตรง อ่าตรงโน้นนะครับประมาณมุมตรงโน้นเนาะตรงเข็มทิศสุบนแผนที่ที่ผมเขียนว่า เอ่อ dragon นะครับที่จริงแม่งกูเขียนถูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวความจริงกูเขียนถูกแล้วแหละ ความจริงเขียนถูกแล้วเหรอเออนั่นไงคิดมากไปเออเขียนถูกแล้วก็คิดมากอีบ้าเอ้ยนะครับมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นอ่าทหารเรือด้วยพวกทหารเรือจะไม่ตีเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำมาแล้วก็ผมก็ว่ายน้ำอีกสักครู่นะครับแล้วก็เจอกับอ่าทหารเรือเย้ โอ้ my god เจอทหารเรือนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเอาของ ลองเข้าไปเอาของดูนะว่าเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราขอเป็นทหารเรือไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนขอดูซิ แตก อ่านี่ก็แตกขอปล้นไอ อะไรนะเหล็กไปด้วยแล้วกัน ต้องการเหล็กว่ะแม่เหล็กนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำลายครับผมเรือ จุดเกิด monster นี่ตีทิ้งเลย thank you มากครับผมที่บอกมา แม่อะไรจะดีปานนั้นเนี่ยเฮ้ย ไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้อ๋อ อุ้ยได้กล่อง กล่องทองด้วย เชดเอาว่า แม่ได้กล่องทองด้วย แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยากยิงปืนอ่ะ ผมอยากยิงปืนอ่ะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้ลูกกระสุนปืนเหรอวะ ฮะ เออเออเออ กระสุนปืนเช็ดเคโคตรอาพับเลยโอเคทิ้งครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องไอ้นี่กันแต่ว่าเราอย่าพึ่งเลย เราต้องอืมเอาอันนี้ทิ้งก่อนนะไม่ต้องการ อันนี้ก็เอาเก็บไว้อันนี้เกะกะว่ะทิ้งทิ้งทิ้งอันนี้ก็แปรรูปให้มันอยู่ในช่องเดียว แล้วก็มีเหล็กนะครับเราจะขุดเหล็กไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอคราฟเป็น อ่าไม่ต้องก็ได้กูมีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวลืมไปว่าตัวเองมีอยู่เอ่อคราฟเป็นแท่งไม้ครับผม ต้องการ pickaxe โอเค แล้วก็มาขุดเหล็กเลย อ่า โอ้โหจำแมวอีกแบบ แม่ไอ้เป็นเรือของรัฐบาลโลกนะครับซึ่งมันก็จะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมมันจะไม่ทำอะไรเราเลยเออแต่ว่าถ้าเราไปอยู่บนเรือโจรสลัด ทำป่าวะ เราไปดูดิ <laughs> เดี๋ยว โจรสลัดนี่มันฆ่าทุกคนใช่ไหมเออฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าไม่เอาไม่เอาอันตรายอันตรายเป็นเรือลำนี้ด้วย ให้เราได้ผลปีศาจที่แข็งแกร่งกันเออแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะผมว่าเราคาไปนี่ไว้หน่อยก็ดีครับ เออนะฮะ มันจะได้เข้าไปง่ายๆหน่อย โอเค ทุบทิ้งไปเลย เอาขวาน เอาขวานไม่มี <laughs> เดี๋ยว ขวานไม่มีก็ต้องมานั่งเอามือทุบเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้ ทิ้งครับ ไม่ต้องการ หวัดดีโคบี้ เราขอได้ไหม มีกล่องธรรมดาครับหนึ่งอัน อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะ โคบี้เอาไปเลย เราไม่ต้องการ ไป เราไปที่เรือโจรสลัดดีกว่าครับ ซึ่งไอเรือโจรสลัดเนี่ยเดี๋ยวเรามาจะมาเปิดศึกด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะบวกกับโจรสลัดด้วย เราคือทหารเรือเย้โอ้โหพูดซะยิ่งใหญ่เลย <laughs> ชีวิตจริงกูแทบอยากจะเป็นโจรอยู่แล้วทุกวัน โอเค เปิ๊บเปิ๊บแล้วก็กางเกงครับอีกตัวหนึ่งอ่า ป้องกันการตาย โอเคใช้ได้ ป้องกันการตาย บวกกับไม้ เราจะเป็นลุย มาแล้วว่าไง ไอ้พวกโจรสลัด โอ้โหยเอาพ่อบ้านนี่ว่ะ ไอ้ตัวนี้ใช่ตัวพ่อบ้านไหม ที่มันคิดจะยึดของคายะเนี่ย ฮะ คิดจะยึดของคายะเหรอไม่ได้หรอก คิดจะฆ่าคายะ โอ้โหย อ่า ทุบโป๊ะทิ้งแต่ครับ <laughs> โจรสลัดแต่ละตัว มีกล่องเงินฮะหนึ่งกล่อง โอเคใช้ได้อยู่ ตบไป โอ้โห ตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลย โอเค โอเค ตกไป ตกไป สอยมันให้ร่วง ไป ทิ้งครับผม เนี่ย โอเค เดี๋ยวขอจัดของก่อนนะ คือผมอยากรู้ว่าตัวไหนที่มันสามารถทำให้เราบินได้อะ คือผมมีมอดแปลงร่างนะ เนี่ยมอดเนี้ย นะครับ แต่มอดเนี้ยผมไม่เข้าใจตรงที่ว่าทำไมผมไปฆ่าค้างคาวแล้ว ผมเคยไปฆ่า ผมเคยเล่นคนเดียว แล้วไปฆ่าค้างคาว พอไปฆ่าค้างคาวเสร็จ มันก็ เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือค้างคาวบินไม่ได้ มันเป็นอะไรถึงบินไม่ได้วะ อันนี้กำลังงงอยู่เหมือนกัน เอ้ย เจอเกาะใหญ่ๆนั่นว่ะ ถ้าเรากินผลปีศาจสายโลเกียแล้วตกจากที่สูงเป็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ถ้าเรากินผลปีศาจสายโลเกียแล้วเราตกจากที่สูงเราเราจะตายไหมเออ จะตายไหมวะ ต้องลองต้องลอง หลายคนบอกพี่เวฟทำไมไม่ทำให้ตายของไม่ตก เหมือนมันทำไม่ได้อ่ะ เออ เคยลองแล้วมันทำไม่ได้อ่ะ เออ มันพิมพ์ไปแล้วทีนี้มันก็มันก็ตกอยู่ดีอ่ะ เออ มันก็ขึ้น ก็ไปเปิด เปิดเป็นทูแล้วนะ แต่มันก็ ตกอยู่ดีก็เลยงง อ่ะ เปิดกล่องนี้เลยครับ ปึ๊บ ได้ผล เอ่อ ผลอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวผลอะไรวะ โอเค ช่างมันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันไหม เออ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนี่เราต้องหา อุปกรณ์ก่อน อ่า แล้วก็ เซฟเลยครับผม ถ้าเราจะลบพวกนี้เราต้องลบยังไงอะ เออเราจะลบเขายังไงดี อ่ะ อันนี้ลบ อันนี้ลบ โอเค อ่า โอเค ลบได้ครับ อันดับแรกครับ เราต้องมีขวานก่อน ตัดไม้ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน เราต้องใช้ไม้ต่อขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราจะ mark จุดว่าเราตายตรงนี้ด้วย อืม อ่ะ พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อีก อ่ะ ตัวดีแล้วกัน โอเค เรียบร้อย ตรงนี้คือจุดที่เราจะขึ้นไปตายนะครับผม โอเค อันนี้ได้เลยวะได้ โอ้ไม้เฮ้ยมีไม้เบิร์ดเกียนอะเก้าอันละสิบ สิบโอเคเอาไปสักนิดหน่อยแล้วกันสักชุดหนึ่งก็น่าจะต่อถึงนะครับไม่น่าจะใช้เยอะ เออเนี่ยแหละหกสิบสี่อันน่าจะต่อถึงข้างบน มันก็ไม่น่าจะสูงเกินไปหรือเปล่าหรือเปล่า skeleton อะไรแล้วโอ้โหกว่าจะได้เจอกันนะเราเนี่ย คือมันจะเป็นลูกกลมลูกกลมๆนี้มันจะดูดเราขึ้นไปใช่ปะ มันเหมือนมันเป็นมีแกนกลางของไอ้นี่ด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมโอ้โหนั่นไงอืมนั่นไง ผมว่าแล้ว อาจจะมึนงงหน่อยนะฮะแต่ตอนนี้เรามาอยู่เหยียบบนดาวอังคารแล้วเราอะกลับหัว กลับหัวมาเลยแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงนี้ครับ โอ้ย ชีวิตโอเคครับเนี่ยเห็นไหมมันจะสังเกตว่าเราอยู่บนเกาะเอ้ยไม่ใช่ดิอยู่บนดาวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนบนดาวโอ้ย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 โอเคครับกลับมาอยู่ในมุมเดิมแล้ว โอ้โหอยู่ยากจังวะ <laughs> ทำไมทำไมวัดนี้มันอยู่ยากจังวะโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้แร่ โอ้ my god มีแร่เยอะมาก คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร <laughs> ทำไมมันขุดนานจัง เหมือนเขาบอกว่าให้มาขุดแกนแกนดาวใช่ปะแกนดาวมันจะทำให้แบบว่า เอ่อยังไงอ่ะคือมันจะทำให้แบบมันไม่ดึงแรงโน้มถ่วงหรือเปล่านะผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราจะขุดแกนแกนแกนดาวครับผมมันจะเป็นที่ที่แบบดูดเราขึ้นมาเมื่อกี้ เออเป็นเพราะเจ้าเจ้านี่เลยครับ เพราะฉะนั้นเราจะทุบมันออก นะ โอ้โหนี่ก็ขุดยากยากโอเคครับทุบออกเรียบร้อย ได้ออกมาเป็นแกนดาว ฮะเรียบร้อยแล้วไปขึ้นไป ต่อไปนี้ก็จะไม่มีแรงดึงดูดแล้วนะโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวจะตาย โอ้โหเสียเลือดอีกกู โอเคมาเดี๋ยวเรามาขุดเพชรกันเลยครับ เพชรจ๋า แม่ หาเพชรได้ง่ายขึ้น มรกตก็หาไว้หน่อยเผื่อไปเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เผื่อได้ใช้ อืมไม่มีทองเลยเหรอ นะท่านี้ไม่มีอันนี้เอาทิ้งเหอะไม่ต้องการเลย ไม่มีทองเลยเหรอ ทองจ๋า ทองทองจ๋า ทองอยู่ไหนจ๊ะ ไม่มีทองเลยมีเพชรเม็ดเดียว โอ้ยสองสองสองเม็ดสองเม็ด โอ้โหมีเพชรสองเม็ดเนี่ยนะ โอ้ต่อขึ้นมาตั้งสูงมีสองเม็ด ตายแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย มีให้แค่จ่อยเดียว อ่ะมรกตเก็บไว้หน่อยก็ดีเฮ้ยนี่ไงอีกหนึ่งเม็ดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเรื่อยๆวะเดี๋ยวทำไมมันมีเรื่อยๆวะเออเริ่มเริ่มมาเริ่มมา มีเหล็กครับตรงนี้ โอเคเราก็สำรวจดาวนี้เป็นดาวแรกครับผมเย็ดเค เอาว่าดาวแรกที่เราค้นพบ ไงเฟี้ยววะอันนี้ก็ทิ้งไปเลยครับไม่ต้องการ ไม่รู้ไปทำไมโอเคไปลงข้างล่างกันดีกว่า ลงสู่พื้นดินนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อันแน่กูว่ากูตกไปกูตายแน่นอนเลยไม่ได้หรอก <laughs> เดี๋ยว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 ผมว่ากูตกตกไปนี่หลับแน่นอนไม่เอาเออไม่อยากจะลง โอ้แล้วจะลงยังไงวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว ผลปีศาจนี้ผลอะไรเดี๋ยวเรามาลองคลิกดูฮะปึ๊บ เฮ้ย โอ้ผลสายโลเกีย ผลของเอ่อไอคนที่อยู่เมืองของชอปเปอร์ป่ะ อ่ะกลายเป็นคนก่อนเฮ้ยสายโลเกียว่ะ เอ้ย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  เฮ้ย สายโลเกียตกไปนี้คงไม่ตายหรอกมั้งเนาะ เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นเป็นมันดูดิ แปลงร่างแปลงร่าง เอาแปลงร่างดิเฮ้ย <laughs> ไม่แปลงร่างให้เดี๋ยว เฮ้ยแปลงร่างดิ เอาผลปีศาจมาถึงมึงก็บั๊กซะแล้ว มันบั๊กหรือเราไม่แปลงเองวะ อย่า โอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยเอ้ย อ่ะอ่ะอ้าวเอาเสานี้อยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> เกือบตายโอ้ my god โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วอืมผลนี้ผมไม่ชอบเลยอ่ะ อืมผมไม่ชอบผลปีศาจผลนี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหานมกินดีกว่าครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบผลสายโลเกียที่สายโซออนมากที่สุดละไม่ใช่สายโลเกียสายโซออน สายโซออน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปกินเอ่อเนื้อวัวไม่ใช่เอ่อนมวัวแล้ว นอนก่อนโอเคนอนนอนเอาแรงก่อนเดี๋ยวมีตัวอะไรมากินเราตอนกลางคืนไม่ได้ครับ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เอาไม่ดี ไม่ดีนะจ๊ะ โอ้ยเบอร์เบอร์รี่โบโลอันนี้ก็เกิดเยอะจังเลย เดี๋ยวถ้าเราลงน้ำนี่เราตายไหมเนี่ย <laughs> เสียวในการลงน้ำมาก ทำไมไม่แปลงร่างให้กูวะ งงมากเลยนะเนี่ยเออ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 เป็นไงต่อยต่อยด้วยมือต่อยด้วยมือ โอ้ย โอ้โหเอาติดพิษชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหที่พื้นมีพิษด้วย โอ้ยเดี๋ยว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 อย่าติดพิษดิอย่าเลิกติดได้แล้วโอเค หานมกินแป๊บ ผมอยากได้สายโลเกียมากกว่าไม่อยากได้สายโซออน โซออนมันกาก ใครๆก็ตีมันเข้าไม่เอาเราต้องการสายขี้ขี้โกงที่สุด ถ้าที่ที่จะขี้โกงได้แล้วก็ต้องการตัวตัวที่มันบินได้ด้วยนะ เออมีบอกว่าไม่มีดิสายโลเกียบินได้ มีแต่สายโซออนบินได้ครับผม เออสายโซออนส่วนมากจะบินได้แต่สายโลเกียมันบินบ่ได้ มันเป็นจังเอ้ยถ้าได้ผลของ <coughs> คิสรุมาก็ก็ดีนะ คิสรุ อ่าโอเคครับเอานมวัวมาไว้หน่อย <laughs> เหมือนจะอึดอยากยังไงไม่รู้ โอเคครับเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราจะออกตามล่าหาไอ้กลมๆนั่นต่อ แต่ก่อนอื่นขอตัดไม้ไปด้วยครับเพราะว่าเอาไว้ต่อ เอ้ยเอาไว้ต่อไว้ต่อ หาไอ้ต้นก้อนกลมๆนั่นหาหาเยอะๆเลย อ่ะมาเพิ่มหน่อยก็ดีอ่ะ อ่ะโอเคไปลุย เดินต่อดูในแผนที่ครับจะมีโผล่มาอีกหรือเปล่า น่าจะโผล่นะ ดูท่าทางแล้วน่าจะโผล่นะข้างหน้านี้ หูยมอนเยอะมากอ่ะ มันจะฆ่าเราอย่างเดียวเลยพวกนี้ ไปเดี๋ยวเราไปไงโอ้ยโอ้ย มันมีพิษอย่างนี้ด้วยเหรอวะ โอ้ยพิษอยู่ตามพื้นอย่างละเกียดเกียด ตกใจหมดเลยนึกว่าตัวอะไรมาตีโอ้โถเอ้ยโอ้จูนั่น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 มันยังมีพิษอีก เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเจอแล้วครับนี่ไงหนึ่งดวงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเลือกไอ้นี่ใหม่ด้วยสิลืมไป อะไรก็เอาเออไป ว่ายน้ำไปสิเอออย่าลีลาอย่ารี อย่ารีรารีรออยู่ อู้เกาะนี้เกาะอะไรวะเนี่ย ไปเราต้องขึ้นไปพิสูจน์ครับ ข้างบนอาจจะมีเอ่อ สาวเต้นโคโยตี้อยู่นะใครจะไปรู้ <laughs> อาจจะมีแบบเต้นโคโยตงโคโยตี้กันอยู่นะเออเผื่อมันมีไงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะขึ้นไปเกาะบนดาวนั้นได้ป่ะเนี่ย ดูจากท่าทางดาวนั้นค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะ เออสูงมากเลยด้วยจะขึ้นไปแล้วร่วงลงมาชิบหายไววอดพอดี ฮะเจ๊โอ้โหอีกไกลเลยครับเดี๋ยวมันก็ดูดเราเข้าไปเองหรอมั้ง เออมันน่าจะดูดเราเข้าไปเองนะ ไอ้ดาวดวงนี้ เอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วปั๊บจะเอ๋จะเอ๋มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว พอดีโอ้โหมึง <laughs> ดูดไม่ให้ตั้งตัวเลยเว้ย โอเคมาเดี๋ยวเราขึ้นไปบนยอดดาวครับ เอ้ย นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะจับนั่นแน่โอ้กลับมาอยู่มุมเดิม ข้างบนครับ ทุบไปเลย ดาวพวกนี้คงไม่มีอะไรใช่ไหม เราไม่ผิดมันน่าจะไม่มี monster อะไรเกิด ปั๊บ โอ้ my god มีแต่โอ้เดี๋ยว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 ทำไมมันเป็นอย่างนั้น เออดาวนี้ก็มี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  มีนี่ด้วยมีอ่าอะไรนะเมื่อกี้เออเขาเรียกว่าทองทองทอง <laughs> โอ้ทองกูยังคิดหนักเลยนะอู้มีทองด้วยหนึ่งอันแล้วเห็นหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวเราลองเอาทองมาเปิดกล่องเงินดูเผื่อได้สายโลเกียสักอันครับผมสาย ขอร้องละสายโลเกียเถอะ เนาะโซออนเยอะแล้ว โซออนเยอะแล้วเออโลเกียเฮ้อะ เนอะจะโลเกียก็โลเกียเฮ้อะ แม่ โอเคเรียบร้อย เอ่อมี กูขอให้กูลงตรงที่ต่ำก็ไม่ได้นะ มีหนึ่งอันครับผม โอ้ยหนึ่งอัน <laughs> โอ้ยเหี้ยโคตรมีกำลังใจเลยโอ้ตายแล้ว ได้ตั้งหนึ่งอันเลยนะโอ้ย นี่ไงสองอันสองอันสองอันนี่ไงนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วแหมใครว่ามีอันเดียวแล้ว มีตั้งสองอันเนี่ยไหนอันที่สามอยู่ไหนเอ่ย อันที่สามจ๋า อันที่สาม นะโอ้โหอันที่สามนี่อยู่บนเลย อันที่สามนี่ก็ต้องขึ้นไปเอาอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหขึ้นไปยากเหลือเกินโอ้โหลำบากเหลือเกินเนี่ย เล่นมอดนี้ลำบากลำบาก โอเค โอ้โหอยู่ตรงนู้นอีก โอเคไม่เป็นไรครับเราต้องต่อขึ้นไปเอาให้ได้ มือไม่ถึงอีกโอ้ตายตายตาย ไม่ถึงอีก ใช่ไหมอกด้วย เละเละในในในแมปนั้นเละหมดแล้ว โอเคครับเราโดด นั่นไงมันกดวิ่งมันกูปรับได้ไหมเนี่ยปุ่มบังคับ เออ วิ่งอะ วิ่งมันมีปุ่มนี้มันมาแทรกอะ วิ่งมันมีปุ่มนี้มันมาแทรกเว้ย ขอเปลี่ยนไอ้ปุ่มนี้เป็นปุ่มอื่นได้ไหม โอ้ my god เอ่อ วิ่งอะวิ่ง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  วิ่งนี่เอาเป็นปุ่มนี้แล้วกันอ้าวไม่ได้ละ วิ่งนี่เอาเป็นปุ่มปุ่มนี้ โอเคเวลาจะวิ่งก็อ่าจะได้สบายสบายหน่อย วิ่งทีไรเรายุ่งยากทุกที อ่าโอเคครับ เผาตามระเบียบตามระเบียบตามระเบียบ อ่าเผาแล้ว เดี๋ยวผมว่าเราเก็บไอ้นี่ดีกว่าไหม <laughs> มันชักจะเยอะเกินไปแล้วไม่เป็นบล็อก จะดีกว่าเออมันจะได้เปลืองไม่เปลืองพื้นที่มาก โอเคเรียบร้อย นี่แหละ ป๊าบมีเหล็กเหล็กอันนี้เราทิ้งอยู่ไหม มันไม่ได้เผาหรอกเนาะ แล้วก็มีพวกลาพีชครับเราจะไปใส่ใจและสนใจอะไรมันมาก เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะครับผมกล่อง กล่องนี้ไอ้ กล่องนี้เลย โอเคใช้ได้ เอ่อปึ๊บอ่ะกุญแจคลิกขวาเปิดเลยครับไม่ลังเลจ้าเอ แม่มึงเงียบกริบเลย <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้เลยเลยใช่ไหมเนี่ย เหี้ยเดี๋ยวโอ้ยโคตรเสียดาย โอ้เสียดายมากโอ้โหอะไรวะเปิดกล่องแล้วไม่ได้เลยเนี่ยเซ็งมาก โอ้โหชีวิต ชีวิต รันทดจริงๆ โอ้โหหาเรือลำใหม่ก็ได้วะเฮ้ยนี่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 เกาะฟองน้ำเกาะฟองน้ำเอ้ยนี่นี่นี่ เกาะฟองน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูดิว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ทำไมอันอื่นมันเป็นหินเป็นดินอันนี้มันเป็นฟองน้ำทำไมมันเฟี้ยวกว่าเพื่อนวะ อันนี้ต้องต้องพิสูจน์ครับผมเอาไม้ก่อนบล็อกหมด <laughs> เอาไม้ก่อนบล็อกหมดเออช่วงนี้บล็อกหมดง่ายง่าย โอเคครับเดี๋ยวเรามาทุบไอ้นี่ไปด้วย <coughs> คลิปเนี่ยอาจจะมีช่วงตัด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 เลยนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้ามันมีตัดตัดเพราะมันตัดเองผมไม่ได้เป็นคนตัดนะคือเหมือนโปรแกรม Action มันไม่สมบูรณ์ก็พูดไปหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวจะอัดคลิปให้นานขึ้นเพื่อเป็นการทดแทนแล้วกันเนาะประมาณสักยี่สิบห้านาทีนะครับต่อคลิปโอเคปะโอเค โอเคทุบเลยเนี่ย น่าจะพอมั้งเท่านี้ เออมันไม่น่าจะใช้เยอะขนาดนั้นเลยมันต้องเยอะวะ ปึ๊บ <laughs> โอ้ถ้าเท่านี้ขึ้นไปไม่ได้กูก็จะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะ โอเคครับเราต้องหาที่ตื้นที่สุดตรงนี้แหละเนาะ โอเคปั๊บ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  ปั๊บอ่าไปต่อยาวๆครับผม ยาวๆนะทีนี้ <coughs> โอเคไปลุย ดูข้างบนดิแหมคือใกล้ใกล้ละ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงความฝันที่แท้จริงแล้วไปลูก เราต้องการขึ้นไปข้างบนลูก แหมฟองน้ำนี่เราต้องเอาอะไรขุดวะ เร็วจะถึงแล้ว โอเคครับเรียบร้อยในที่สุดเราก็มาถึงแต่กูกูชอบภาพนี้มาก ชอบภาพที่มันเอ่อกลับหัวเหลือเกินเออเหมือนมันเท่ดิเออเหมือนมันเท่มาก โอเคครับมาถึงแล้วยอด ก็ทุบไปเลยโอ้เย่ โอเค เจอโอ้โห อย่างสวยอะ เดี๋ยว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 ขอทุบไอ้นี่ก่อนละ <laughs> ต้องต้องทุบอันนี้ก่อนด้วยใช่ไหมโอเคโอเคครับผมขอโทษครับเดี๋ยวขอ มันมีอยู่แล้วจะไปคราฟทำไม ขอทำ pickaxe เอ่อเพชรละกันนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะขุดเร็วเลย อืมอืมอาจจะขุดเร็วกว่าก็ได้ เมื่อกี้เป็นเหล็กไงอันนี้เป็นเพชรไงก็ลองมาลองดูว่าอันไหนจะขุดเร็วกันไงเออ แตกโป๊ะอันนี้คืออะไรตัวไอเนี่ย กดไอแล้วมันได้อะไร มีขึ้นมาเต็มเลย <laughs> มีขึ้นมันตึมเลยแม่โอเคครับเราก็ต้องขุดลงไปเดี๋ยวเราไปค่อยไปสำรวจทีหลังว่ามีเอ่อ ทองให้เราหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจแป๊บนึง ไหนมีทองหรือเปล่าฮะมีด้วยมีด้วยมีด้วยโดด โอเค อย่างน้อยก็ไม่เสียเยอะว่าเลือด อย่างน้อยเลือดก็ยังอยู่นะครับโอเคมีทองสองอันแล้วครับเห็นแล้ว อันที่สามพอจะมีไหม ทองสามอันนั่งอยู่บนโต๊ะทองแตกโป๊ะเหลือทองหนึ่งอัน <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละ เออฮัลโหลเจอแล้วครับ มีทองตัวนี้ ผมอาจจะดูทองไม่หมดนะถ้าใครเห็นแล้วมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก็ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้ามองไม่เห็น เอ่ออันนี้ก็มันตาลายอ่ะ <laughs> คนเล่น คนเล่นมันก็ดูไปทุกทั่วทุกที่แล้วนะเออมันก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกล่องนี้ดูนะครับว่าจะเราจะได้ของดีๆหรือเปล่า เออเดี๋ยวเรามาลองดูของไอเทมนี้ ผมอยากได้ไอเทมที่มันช่วยบินมากเลย อืมมันมีไหมของที่ช่วยเราบินได้ เอออยากได้เหมือนกันอะเอ้ยพวกปืนนี่มันคราฟไงวะเนี่ยอยากได้ปืนว่ะ เออมันเท่ดีนะ โอ้โหมีปืนมีปุงมีปืนด้วย โอ้โหยังเฟี้ยว แหม อ่าโอเคได้หรือยังยังไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างอีก อ่ะรอมันเผาแล้วกันครับ หาดูแร่อื่นซิ มีแร่นี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแร่นี้ไม่ไม่ขุดทางไว้ออกดีไหม นี่นี่แร่มรกตแร่มรกต โดดเก็บครับผมโดดเก็บอย่างแมสเสร็จกันเลยทีเดียวเชียวโอเคไปทิ้งไปอันนี้ไม่ต้องการ ขุดลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราจะโดดลงไป อย่างเสรีภาพ เตรียมตัวเตรียมตัว เอาไม่ถึงอีกเอามือสั้นเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยว มือสั้นเหลือเกินโอเคขุดลงไปขุดลงไป โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนซิ เผาเสร็จหรือยังเผาเสร็จหรือยัง น่าจะเสร็จแล้วนะโอเคเรียบร้อย โดดเก็บครับได้สามอันมา เอ่อโต๊ะคราฟอยู่ไหนเอ่ย โต๊ะคราฟอย่าบอกนะมึงอยู่บนเนี้ยอ้าวชิบหายจริงด้วย <laughs> เดี๋ยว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 ไปอยู่บนนั้นจริงด้วย เดี๋ยวใช่หรือเปล่าวะหรือว่าอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอกเนาะอุ้ยได้ผลอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผลเลยวะ <laughs> เอาฟองน้ำพวกนี้มันกันน้ำไม่ได้ล่ะดูดซึมน้ำไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับผมไป ไปตะลุยหาผลปีศาจต่อครับ อันนี้คือผลอะไรเอ่ย นะช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปด้วยนะจ๊ะมันคือผลอะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออคือผลปีศาจอะไรอ่ะเอ้ยเจอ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 เรือแล้วเจอเรือแล้วเรือนี้เรายึดไปยังวะ เออโดนโดนโดนบึ้มไปยังน่าจะโดนหรือยัง อันนี้นะโอ้ยมีเรือเออ เออโอ้ยจะพูดอะไรเนี่ยโอ้แถวนี้เยอะมากอ่ะ เอ้ยมีหินข้างบนด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เรือโดนยึด โอ้โหเสียงน่ากลัวมาก เรือโดนยึดโอ้ my god โอ้โคบี้มาดี แน่ตอนไหนนายจะลาออกจากการเป็นทหารเรือเนี่ยโคบี้ เรารอนายลาออกอยู่นะโคบี้นะ เราจะยึดตำแหน่งของนายคืนมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรือลำท้ายครับ ลำนี้ลำนี้อ่า มีหลายลำเว้ยมีหลายลำเว้ย อ่าเราดูดูลำนี้ก่อน จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ พอจะมีกล่องเอ่อกล่องทองให้หรือไม่อุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมผมตีมันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้ผมตีมันไม่ได้โอ้โหว่ายน้ำเร็วด้วยชิบหายเฮ้ยในแม่น้ำมนุษย์เงือกว่ายน้ำเร็วสุดเว้ย ว้าวโคตรเท่พูดแล้วใหญ่เลย <laughs> พูดแล้วก็เท่อีกอะเนาะเอออ่ะโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้เฮ้ยเดี๋ยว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  ก่อนจะไว้แค่นี้ก่อนขอเอาเรือลำนี้ก่อน เออนี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยวดูเซว่าจะได้กล่องอะไร ขอดูหน่อยเซ สักกล่องสักกล่อง เออสักกล่องสักกล่อง เอ้ยทุบโป๊ะแตกปั้งโอ้โหชิบหายไม่อยากได้ซะเลย <laughs> ไม่อยากได้เอาซะเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูเฉยๆก็ไม่ต้องกด sub ก็ได้นะจ๊ะก็คือหลายคนก็บอกเอ้าทำไมอ่ะ มี sub เยอะแล้วหยิ่งเหรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับก็คือ ยอด sub เป็นล้าน คนดูสี่ห้าร้อยมีความหมายไหมไม่มีครับผม ยอด sub มันไม่เกี่ยวเว้ย เออ ที่ผมทำคลิปมาผมก็ไม่ได้หวังยอด sub อะไรนั่นผมหวังยอด sub นะ อ่ะอ่ะอ่ะพูดใหม่ ผมหวังยอด sub แต่ผมหวังแค่แสนเดียว หลังจากแสนหนึ่งผมไม่เคยแคร์ยอด sub เลย ผมแคร์แต่ยอดวิว ว่าคนจะเข้ามาดูผมเยอะแค่ไหน แค่นั้นครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชม ลาก่อยฮะ เดี๋ยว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 แล้วกูจะวิ่งเลยมาทำไม เอ้ยเจอเกาะว่ะ เชดเกาะสวยสัส อู้เท่เลย อู้เป็นหมู่เกาะด้วยโคตรเท่อีบ้าเลย